คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณนิบล่าสุดมาเล่าเรื่องพาผมกลับบ้านด้วยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนู่นเลยครับ เรื่องนี้คุณนิบได้รับฟังมาจากคนรู้จักเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุของน้องชาย ที่หลังจากนั้นก็มีใครไม่รู้มาเข้าฝันซ้ำๆให้ไปดูที่จุดเกิดเหตุจนได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ พามาเจอ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกับสายของคุณนิบกันเลยครับ สวัสดีครับคุณนิบ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีไหมครับเนี่ย
สบายดีครับผม
เราคุยกันล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนู่นเลยนะ
โอ้โหยาวไปเลยครับพี่
ยาวมากหลายเดือนมาก
ครึ่งปีได้ฮะ
ใช่ แล้ววันนี้แถวบ้านฝนตกหนักไหมครับ
โอ้โหเป็นอาทิตย์ติดแล้วครับพี่แทบไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
จริงไหมเนี่ย อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
ใช่อยู่นครราชสีมาพี่ในเมืองเลยครับ
โคราชเราตกตกมาเป็นอาทิตย์แล้วเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้แต่น้ำไม่ท่วมใช่ไหม
ก็ท่วมบ้างครับก็รอระบายได้อยู่ครับ
<laughs> พอๆกรุงเทพเลยน้ำรอระบาย
ก็จอดรถรอนิดนึงฮะ
เออ นะฮะ คุณนี้วันนี้มาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันเป็นเรื่องที่คนรู้จักเนี่ยเล่าให้ฟัง
ครับผมก็เป็น
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วเหรอ
ใช่ครับผม
เออเออเออยังไงครับ
อ่า
พามาเจอ
อ่าอันนี้ก็อายุเขาก็รุ่นน้าผมนะแต่ผมเรียกเขาพี่
ครับ
ครับผมอ่าพี่บาสเนี่ยแกอ่าโอเคเดี๋ยวเริ่มอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมเคาะสมองแป๊บหนึ่งพี่ผมเพิ่งตื่น
อ่าเพิ่งตื่น โอเค โอเคพรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้ทำงานเช้าไหมเนี่ย
<laughs> ก็เก้าโมงครับพี่
เช้าครับ <laughs> แถวบ้านเรียกเช้าอ่า
ได้อยู่ได้อยู่ครับมาต่อกันเลย
ครับ ครับ
ครับผมอ่าพี่บาสอ่ะแกทำงานอยู่ที่กทมครับแต่ว่าแกจะมีบ้านอยู่ที่ภาคใต้
ครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดระนองครับพี่แล้วเขาจะมีที่บ้านเขาเนี่ยครอบครัวเขาจะทำอาชีพทำสวนกัน
อืม
แต่พี่บาสเนี่ยที่ได้เข้าไปทำงานที่กทมเพราะว่าพ่อกับแม่ของพี่บาสอะได้เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เหลือแต่พวกญาติพี่น้องกันครับเขาก็เลยแบบไปทำงานตัวคนเดียวแต่ว่าอยู่ในเมืองมันก็ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็
อืม
ดูแล้วไม่พอกลับบ้านน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยได้เดินทางกลับไปที่ภาคใต้พอกลับไปที่บ้านเนี่ยก็พวกหลานๆญาติๆอะไรเงี้ยไม่ได้กลับมานานเนาะหลานๆก็เริ่มโตกันหมดแล้วครับมีการมีงานกัน
ครับ
ทีนี้จะมีหลานอยู่สองคนเป็นพี่แมนกับพี่ไก่เป็นพี่น้องกันซึ่งพี่ไก่เนี่ยจะเป็นน้องพี่แมนก็จะเป็นพี่สองคนเนี้ยจะสนิทกันครับจะมีอาชีพก็คือทำสวนยางด้วยกัน
อืม ครับ
<coughs> พ่อกับแม่เนี่ยจะให้สองคนนี้รับผิดชอบสวนยางเลยก็จะมีรถกระบะให้คันหนึ่ง สองคนนี้จะเข้าไปสวนยางพร้อมกัน
อืม
ทุกครั้งเลยครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นวันที่ฝนตกมาก
ครับ
ภาคใต้เนี่ยฝนถ้าได้ตกแล้วโอ้โห น่ากลัวมากพี่โหดมาก
โอ้โฮ โอ้ ครับ
แล้วเวลาเวลาเข้าไปสวนยางเนี่ยเส้นทางที่ไปครับพี่มันเป็นเส้นทางหมู่บ้านอ่ะมันเป็นข้างๆก็จะเป็นตรอกเหวลงไปครับพี่ ซึ่งมันเป็นทางดิน ที่บุกเบิกกันเข้าไปเองอะ
อืม
มันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวครับ <laughs> เพราะว่า
ครับ
ยิ่งแบบมันไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรด้วยครับยิ่งกลางคืนนี่ยิ่งเปลี่ยวเลย
อืม
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยพี่ไก่กับพี่แมนก็จะกลับไม่เกินสองทุ่มครับ
ครับ
แล้วที่บ้านเขาจะมีมือถือกันแค่สองเครื่องเครื่องหนึ่งจะให้สำหรับคนทำงานพกไป อีกเครื่องหนึ่งก็จะเอาไว้ที่บ้าน
อืม
เพราะสิบเจ็ดปีก่อนเนี่ยก็เขายังไม่มีเงินซื้อกันทุกคนครับพี่ก็
ครับ
เอาที่จำเป็นครับ จากนั้น สักประมาณสักสองทุ่มแล้วพี่ไก่ก็ยังไม่กลับมา
อืม
ในวันที่ฝนตกหนักวันนั้นเนี่ยพี่แมนดันไปหาเพื่อนดันไม่ได้ไปกับพี่ไก่ วันนั้นพี่ไก่เดินทางไปทำงานคนเดียวครับ รอไปจนสามทุ่ม
ครับ
สี่ทุ่มโดยปกติพี่ไก่เนี่ยจะกลับไม่เกินสองทุ่ม ก็เวลาประจำก็จะอยู่ที่ประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็น
อืม
แต่วันนั้นมันผิดสังเกตมาก สี่ทุ่มแล้วพี่ไก่ก็ยังไม่มาจนกระทั่งเที่ยงคืน ติดต่อก็ไม่ได้โทรก็ไม่ได้ฝนก็แรงมีแค่มอเตอร์ไซค์แค่สองคัน
ครับ
แล้วเส้นทางเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปท่ามกลางฝนอันตรายมาก ตอนนั้น ทำอะไรไม่ได้ครับ แต่พ่อของพี่ไก่นะ พี่บาสบอกว่าอยู่ๆก็เดินออกจากบ้านไปช่วงประมาณตีหนึ่ง
อืม
แต่ไม่รู้ไปไหน เหมือนจะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน
ครับ
ส่วนแม่ของของพี่ไก่เนี่ยเหมือนจะนอนไม่หลับเพราะว่าก็เป็นห่วงลูก จนรุ่งเช้าหกเจ็ดโมงเช้าได้ ได้มีสายโทรศัพท์จากพี่ไก่เข้ามา พอไปรับสายปุ๊บ คุณยายต้องเรียกคนทั้งบ้านมาฟังเพราะว่าสายนั้นเป็นเสียงจากกู้ภัยครับ
อืม อืม
และกู้ภัยก็ได้บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
อืม
เจ้าของโทรศัพท์ได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์
โอ
แหก้ โค้ง ฉลับลงเหวไปติดอยู่กับซากต้นไม้แล้วทำให้ไฟคลอบไหม้ตายทั้งคันเลยครับพี่ก็คือดับคาที่ครับ
โอ้โฮเสียง เสียงโทรศัพท์ที่ไม่อยากได้ยินนะ ไม่มีใครอยากได้ยินเออ
ใช่ครับพี่ จากนั้นคือทุกคนก็คือช็อกไปหมดเลยเพราะว่า
เออ
พี่ไก่เนี่ยเป็นคนขยันมากครับก็คือแบบว่าได้พี่ไก่มาก็เบาภาระครอบครัวไปได้เยอะ
อืม
ก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยดูแลสวนยางได้ครับ
ครับ
จากนั้นก็เหมือนจะเสียแบบขาไปข้างหนึ่งเลยก็เหลือพี่แมนคนเดียวที่เป็นพี่ใหญ่ของบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลังจากเสร็จงานเศร้าไปก็จัดจัดงานจัดพิธีกรรมไปผ่านไปได้สักประมาณสี่วัน พี่แมนได้ไปเล่าเรื่องหนึ่งให้พี่บาสฟัง
ครับ
พี่แมนบอกว่าได้ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ในวันแรกที่ฝันเนี่ยเขาไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ผู้ชายคนนี้มาเข้าฝันเขาบอกว่า มาหาหน่อย
อืม
เออช่วยหาหน่อยดิ มามามาตรงเนี้ยมาช่วยหาหน่อย ในตอนแรกแกก็ไม่ได้คิดอะไรครับแกก็คิดว่าคงฝันไปแบบเรื่อยเปื่อย เป็นปกติของความฝันอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
จนกระทั่งฝันซ้ำๆมาสี่วันติด
อืม
และที่แปลกคือแกไม่สามารถจำหน้าผู้ชายคนนี้ได้แกบอกแกไม่รู้จักเลย
ครับ
ทุกครั้งที่ฝันเนี่ยเห็นหน้าเห็นอะไรครบหมด แต่ไม่สามารถจำหน้าเขาได้อธิบายก็ไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
อืม ครับ
ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนเขาคือพี่โด่งเป็นเพื่อนสนิทของพี่แมน เล่าให้พี่โด่งฟังว่าเนี่ยมีคนมาเข้าฝันแล้วบอกให้ไปตรงเนี้ยตรงที่ไอ้ไก่เกิดอุบัติเหตุว่าเพื่อนอะไรเงี้ย พี่โด่งเขาก็บอกเฮ้ยคิดมากหรือเปล่าแบบคิดถึงน้องเกินไปไหมอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
เขาก็อ่ะโอเคเพื่อนว่างี้ก็ว่างี้
ครับ
กลับไปนอนจนเช้าวันต่อมาเขาต้องไปหาพี่โด่งแล้วต้องไปที่เกิดเหตุครับ เพราะผู้ชายคนนั้นน่ะเหมือนพยายามแบบชี้ลงไปข้างล่าง
อืม
ชี้ลงไปข้างล่างตรงรถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับพี่
อืม
ช่วยหาหน่อย มามามาช่วยหาหน่อย ประมาณนี้ ตอนนั้นแกคิดว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วแล้วด้วยความที่พี่แมนเนี่ยแกก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบคุณไสยแล้วก็สายมูมาส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
แกก็เลยคิดว่าอาจจะมี น้องเราแบบ ทำอะไรตกไว้ไหมอะไรอย่างนี้ครับก็เลยชวนชวนเพื่อนไปจุดเกิดเหตุ
อืม
พอไปถึงจุดเกิดเหตุนะครับเขาจะยืนอยู่ด้านบนมองลงไปข้างล่างเนี่ย
อืม
ผ่านไปสักประมาณสัก สามสี่ เมตรมันจะเป็นจุดที่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วรถมันติด ต่อไม้อยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ถ้ามองผ่านตัวรถไปอ่ะ มันเป็นเหวที่ลึกมาก
อืม
แต่คนสามารถไต่ลงไปได้นะครับพี่และค่อยๆไต่ลงไปอ่ะได้อยู่
ครับ อืม
ตอนนั้น สองคนก็พยายามเดินดูว่ามีอะไรไหมมีอะไรผิดสังเกตไหม
อืม
เดินรอบๆก็ไม่มีอะไรครับพี่
ครับ
แกก็แต่แกรู้สึกตังหงิดใจแต่ด้วยความที่มันไม่เห็นอะไร ก็กลับกัน
อืม
หลังจากนั้นผ่านไปสองวัน ยังฝันเหมือนเดิมแต่ไอ้รอบนี้คือเขาพยายามจะชี้บอก มามาหาหน่อยเนี่ยนะตรงนั้นน่ะ
อา
มาหาหน่อยมามามาหาแบบเริ่มย้ำมากขึ้น
ครับ
ทีนี้แกสังเกตแล้วว่าเวลาเขาชี้น่ะเขาไม่ได้ชี้ไปที่รถแต่เขาชี้ผ่านตัวรถลงไปข้างล่าง
อา ครับ
ตอนนั้นแกเลยคิดว่าเฮ้ย หรือว่าพี่ไก่เนี่ยมีของอะไรกระเด็นจากรถลงไปข้างล่างไหม
เออ
อ่าอาจเป็นของสำคัญเขาก็เลยไปชวนเพื่อนอีกรอบหนึ่ง รอบนี้น่ะ ก็ไปกลางวันเลยเพราะว่ากะไปนานขึ้น พอไปถึงนะครับพี่
ครับ
บรรยากาศน่ะมันวังเวงมากวันนั้นเขาคิดว่าปกติน่ะถ้าฝนไม่ตกที่เนี่ยเข้ามาเขาจะไม่รู้สึกอะไรมาก
ครับ
แต่วันนั้นบรรยากาศมันวังเวงมากพี่โด่งก็ชวนกลับแต่ว่าพี่แมนบอกเฮ้ยมาแล้วก็ต้องลองดูแล้วพี่แมนก็ชวนเพื่อนไต่ลงไปข้างล่าง
อืม อืม
หลังจากไต่ลงไปก็เดินหาดูเผื่อมีของอะไรตก
ครับ
กว่าจะไต่ลงไปใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับพี่
อืม
เพราะว่าก็ลึกพอสมควรอยู่พอก็เดินเดินแยกกันหาไปได้พักหนึ่งพี่แมนรู้สึกว่ามันเริ่มนานละ
ครับ
ว่าจะกลับก็เรียกหาเพื่อนโด้งโด้งพยายามเรียกหา
อืม
เดินกลับมาทางเดิมหาหาก็ไม่เจอครับพี่แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับจากเพื่อน
ครับ
ระหว่างที่พี่โด่งเอ่อระหว่างที่พี่แมนกำลังเรียกหาเพื่อนอยู่ได้หันกลับไปข้างหลัง
อืม
เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ครับพี่ตอนนั้นแกก็ตกใจนะแต่ว่าแกก็พูดเป็นหลุดเป็นภาษาใต้มาพี่บ้าวอะไรเงี้ยแบบพยายามจะเรียก
ครับ ครับ
ให้หันมาระหว่างที่ผู้ชายคนนั้นหันมาในตอนแรกแกบอกแกยังไม่รู้สึกอะไร
อืม
พอแกยืนจ้องหน้าไปพักหนึ่งแกขนลุกแล้วแกตกใจช็อกมากเลยพี่
ครับ
คนนี้คือคนที่แกฝันเห็นตั้งเจ็ดวันครับ
อืม
ตอนนั้นแกนึกว่าเป็นผีครับพี่
อืม
แกแบบเดินวิ่งออกมาไกลเลยแบบอะไรผีไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแกก็ยังใจดีสู้เสือครับพี่ถามว่าแกกลัวผีไหมก็กลัว
ครับ
แต่จังหวะนั้นคือเจอจะจะแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นอะไรเขาก็พยายามจะถามแต่พอผู้ชายคนนั้นพูดออกมาไปไปช่วยหาหน่อย
อืม ครับ
มันเป็นน้ำเสียงที่ไม่เหมือนผีครับพี่แกรู้สึกว่ามันสบายใจแกก็คิดว่าอ่าอาจจะเป็นหมู่บ้านแบบคนในแบบหมู่บ้านเขาเล่นของเล่นอะไรไหม
อืม
เออแล้วให้ไปเข้าฝันเรียกเรามาช่วยหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากที่ว่าสนทนาอะไรเสร็จปุ๊บแกบอกว่าพี่แมนเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรหลังจากนั้นมากรู้สึกแค่ว่าผู้ชายคนนั้นมาจูงแขนแล้วบอกให้ไปหาของก็เดินตามไป
ครับ อืม
เหมือนอยู่ในภวังค์ครับพี่แต่แกก็ยังแกบอกแกรู้สึกทุกอย่างว่าตัวเองกำลังเดินรู้ว่ากำลังเดินไปกับคนนี้รู้ว่าคนนี้กำลังพาไปตรงไหน
อืม
แต่ลืมไปแล้วว่ามากับเพื่อน
ครับ
มาทำอะไรหรือมาหาอะไร
ครับ
ตอนนั้นก็เดินไปเรื่อยๆพอตามผู้ชายคนนี้ไปเรื่อยระหว่างที่เขาคิดระหว่างทางครับพี่เขาก็นึกได้ว่าตอนเนี้ยฟ้ามันใกล้มืดแล้ว
อืม
เขาเดินมาหลายชั่วโมงโดยไม่รู้ตัวครับพี่
ครับ
แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาไม่มีอะไรเลยโทรศัพท์นาฬิกาไฟแช็กหรืออุปกรณ์ที่จะทำให้ตัวเอง อยู่ในป่าได้
ครับ
ฟ้าก็เริ่มมืดครับพี่แจ็ค
อืม
แกก็ถ้าให้เดาก็สักประมาณห้าหกโมงเย็นได้มันเริ่มโพเพ ตอนนั้นพอแกรู้สึกตัวขึ้นมาแกไม่เห็นผู้ชายที่พามาแล้วนะครับพี่ แกเดินมาแค่คนเดียว
อืม
จากนั้นแกก็ คิดว่าตัวเองอาจจะเห็นภาพหลอนหรือว่าแบบ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรแล้วเผลอเดินตามมา พอได้สติก็จะเดินกลับทางเดิมครับพี่
อืม
เพื่อจะออกจากป่า พอเดินกลับไปกลับมาแกมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าแกหลง
ครับ
ออกไม่ได้แล้วเพราะว่า แกเพิ่งมา อ่าพี่แมนเนี่ย ก็ไม่ต่างจากพี่บาสเลย พี่แมนเข้าไปเรียนที่กรุงเทพเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้แค่ครึ่งปีเองครับพี่
อืม ครับ
แกไม่รู้เส้นทางในป่าตรงนั้นเลย จากนั้น ไม่รู้จะทำยังไงแล้วฟ้าก็เริ่มมืด
อืม
เดินไปเรื่อยๆเริ่มมองอะไรไม่เห็น
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่านั่งตรงนี้เลย อดทนหิวให้มันเช้าแล้วค่อยเดินกันต่อ พอตัดสินใจนั่งอย่างนั้นครับพี่
อืม
แกบอกแกนั่งไปประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงได้บอกไม่ได้ว่ากี่โมงแต่สักสองสามทุ่มน่าเดาประมาณนี้ หลังจากที่นั่งไปได้สองสามชั่วโมงเริ่ม วังเวงครับพี่
ครับ
เสียงสัตว์ป่าเสียงป่ามันก็เริ่มน่ากลัวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหรืออะไรที่มันผ่านซอกต้นไม้ครับพี่
อืม
มันหวิวไปหมดเสียงหลอนโอ้โหพี่แมนบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ไม่อยากเจอในชีวิตเลย
อืม
พอได้ยินเสียงพวกนั้นไปพักหนึ่งว่าหลอนแล้วมันได้ยินเสียงลอยตามลมมาแรกๆเป็นเสียงเบาๆครับ
ครับ ครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
อืม
แต่มันมันเป็นสำเนียงใต้ครับพี่แบบช่วยด้วย ช่วยผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสียงมันเริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ พี่แมนแกแรกแกนั่งจับใจความว่ามันคือเสียงอะไรที่แรกไม่คิดว่าเป็นเสียงไม่คิดว่าเป็นเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอได้ยินว่าเป็นเสียงช่วยด้วยแกก็เริ่มใจไม่ดีอีกแล้ว ไม่รู้ว่า เสียงอะไรเสียงใครกำลังมาหาตัวเองอีก
ครับ
แล้วมันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆช่วยด้วย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นพี่แมนแก เหมือนสติขาดครับลุกขึ้นวิ่งเลย
อืม
มืดมองอะไรไม่เห็น ตอนนั้นพึ่งแสงจันทร์ที่มีแค่นิดเดียวอะครับพี่ แกบอกว่าตอนนั้นระหว่างที่วิ่งไปแล้วได้ยินเสียงเลยว่ามีคนวิ่งตาม
ครับ
แล้วตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ตอนนั้นแกวิ่งเสร็จแกบอกภาพตัด
อา
แกกลิ้งลงเหวไปแล้วแกบอกแกสลบไปเลย
อา
มารู้ตัวอีกทีคือไม่รู้ว่าผ่านไปตอนไหนแต่ฟื้น
ครับ
พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกตัวว่าตัวเองนอนอยู่บนใบกล้วยพี่
อืม
เหมือนมีใบกล้วยมีคนเอาใบกล้วยมาปูให้นอน
ใบตอง ใบกล้วย เออ
ใช่ครับพี่
ๆ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็อยู่ข้างลำธาร
อืม
พอเขาอ่าเริ่มได้สติเริ่มอะไรก็มองไปข้างๆเนี่ย เห็นคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
สภาพคือผอมโซเยินมาก และหน้านี่โอ้โหเป็นบาดแผลไปซีกหนึ่งพี่แล้วแขนเนี่ยห้อยไปเลย
อืม
แกก็พยายามสังเกตสังเกตดูดีๆพี่ มันทำให้แกน้ำตาไหลแต่ตอนนั้นแกก็ยังตกใจ มันคือพี่ไก่น้องชายแกเองครับ
ครับ
คือในตอนนั้นน่ะ แกกำลังสับสนว่า
เออ
คืออะไร
เออ
ไอ้ไก่มึงมึงมาช่วยกูเหรอ มึงมึงจะพากูออกไปเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกคิดว่าน้องตัวเองอ่ะมาช่วยตัวเอง
ครับ
ตายไปแล้วแต่มาช่วยตัวเองออกจากป่า ตอนนั้นพี่ไก่ก็โถมเข้ามากอดพี่แมนแล้วบอกว่าไม่พี่ผมยังไม่ตาย
อืม
ผมยังอยู่พี่ ตอนนั้นพี่ไก่ก็ด้วยความแบบแกดูดีใจมากแต่สภาพแกล่อแร่จะไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ ตอนนั้นพี่แมนเห็นสภาพน้องก็ไม่ได้ถามอะไรมากจะพากันออกจากป่า
อืม อืม อืม
แต่ สัมผัสแล้วจับแล้วอ่ะน้องกูจริงๆ
อืม
ไม่ได้ตาย
ครับ
ตอนนั้นแกก็ยังงงกับตัวเองอยู่นะ
เออ
ว่ามันคืออะไร
เออ
แต่อ่ะน้องไม่ตายออกไปก่อน แต่สภาพพี่ไก่คือโอ้โหเดินขากระเพกพี่คือแผลแบบมันถลอกบาดไปทั้งตัวน่ะ
อืม
แล้วคือ โอ้โห มันมีขอนี่นะมันมีหนอนมันเน่าไปแล้วอะพี่
ครับ
หลายๆอย่างเนาะแบบ ตอนนั้นก็พาน้องจะเดินออกไป
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าอยู่ป่าลึก แล้วตัวเองก็หลงไม่รู้จะออกไปยังไง
ครับ
ก็เดินไปกับน้องก็พยุงน้องกระเพกกันไปเดินไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมาย ระหว่างนั้นพี่ไก่ ก็ได้แต่พูดชี้พูดแบบชี้ทางให้กับพี่แมนว่า
อืม
พี่แมนไปทางนี้พี่ อ่าแล้วก็เลี้ยวนี้พี่แล้วก็ไปตรงนี้เหมือนบอกทางไปเรื่อยๆจนใช้เวลาสักประมาณสามชั่วโมง
อืม
ไปตรงจุดตีนตีนเหวที่ว่าเกิดอุบัติเหตุได้
ครับ
หรือคือจะออกจากป่าได้แล้ว
อืม
ตอนนั้น ออกมาสองพี่น้องเนี่ยโอ้โหดีใจกันมากเลยพี่แบบจะกลับบ้านกันได้แล้ว พี่ไก่เนี่ย เหมือนแกแบบร้องไห้เลย แต่แกจะเล่าอะไรสักอย่างแต่แกก็ยังเหมือนไม่มีแรงเล่าอ่ะพี่
อืม อืม
พี่แมนก็เลยตบไหล่น้องแล้วก็ไปกลับก่อนก็พากันไต่ปีนเขาขึ้นไปอีกเป็นชั่วโมง พอขึ้นไปถึงด้านบนได้เนี่ย รถของพี่โด่งเนี่ยที่มากับพี่แมนเนี่ยไม่อยู่แล้ว
อืม
คาดว่าน่าจะกลับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
ซึ่งก็ข้ามวันมาแล้ว พอระหว่างนั้นถ้าเดินกลับบ้านไป เจ็ดแปด กิโลเขาก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาเกือบชั่วโมงได้ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็พากันเดินไป เดินตามถนนไปเรื่อยๆเนี่ยอยู่ๆมันมีรถ มีรถตามเส้นทางมาจากด้านหน้าออกมาจากหมู่บ้านครับพี่
อืม
มากัน สามสี่ คันมีกระบะมาคันหนึ่งแล้วก็มอไซค์อีก สองสาม คัน พอมาถึงเนี่ยเป็นชาวบ้านครับพี่
ครับ
แล้วเป็นพี่โด่งขับมอไซค์นำมา
อืม
เหมือนพี่โด่งเนี่ยจะไปบอกว่าพี่แมนหายตัวไป
อืม ไปตามคนมาช่วย
อ่าก็เลยไปตามคนมาช่วยใช่ครับพี่
เออเออ
แต่ด้วยความที่ว่าตอนกลางคืนไม่มีใครกล้าออกมาเลยตรงเนี้ย
เออ
เพราะเขาเขาบอกว่ามาตรงเนี้ยตอนกลางคืนทีไรเนี่ยเสี่ยงเกิดอันตรายตลอด
ครับ
หรือมีคนหลงตลอดเลยเขาก็เลยไม่ออกมา
ครับ
หลังจากไปถึงเนี่ย ทุกคนก็ตกใจที่เห็นพี่ไก่เหมือนกัน
เออ
แต่พี่มีพ่อพี่ไก่คนเดียวที่ไม่ตกใจ
ครับ
แกนิ่งมาก
เออ
ตอนนั้นแกก็เดินมาจูงมือพี่ไก่แล้วพากันกลับบ้าน ไปกลับบ้านก่อน
อืม
ไปถึงบ้านได้พูดคุยกัน พี่ไก่ก็กินข้าวกินน้ำเริ่มมีแรงก็ได้เล่าให้ฟัง
อืม
พี่ไก่บอกว่า วันนั้นน่ะวันที่ฝนตก
ครับ
เขาไม่ได้ <coughs> เขาไม่ได้ไปทำงานคนเดียว
อืม
ตอนนั้นน่ะปกติเขาจะไปเป็นคู่กับพี่แมน
ครับ
แต่วันนั้นพอพี่แมนบอกอ่ะขอไปหาเพื่อน พี่ไก่เขาก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนนึง
อา
ก็เลยไปชวนเพื่อนคนนั้นคือพี่ตั้ม
ครับ
ไปทำงานด้วยกัน
อา
พอไปทำงานด้วยกันวันนั้นเนี่ย บังเอิญว่าวันนั้นฝนมันตก
ครับ
ฝนมันตกเสร็จเนี่ยงานมันดันไม่เสร็จ พี่ไก่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะนอนที่สวนยางกัน
อืม
แล้วจะให้ เอ่อ ให้พี่ตั้มเนี่ยขับรถไปซื้อของ
อืม
แต่ เหมือน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่
อา ๆๆ
ผมช็อตแป๊บนึง
ครับ คือวันนั้นตัวของพี่ไก่เนี่ยไปกับพี่ตั้ม
อ่าอ่าโอเค
อ่าไปด้วยกัน อืม
ครับพี่
อืม
คือพี่ไก่เนี่ยตั้งใจจะนอนเฝ้าสวนยางเพราะงานมันยังไม่เสร็จ
อืม อืม
แล้วจะให้พี่ตั้มเนี่ยออกไปซื้อของเพราะว่า
อืม
พี่ไก่เนี่ยปวดขาเหมือนจะขับรถไม่ไหวแล้วเพราะมันต้องเหยียบคลัตช์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่พี่ตั้มแกก็ไม่กล้าไปคนเดียวแกบอกแกกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปด้วยกัน
อืม ครับ
ระหว่างเดินทางไปเนี่ย โทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณพี่
ครับ
แกพยายามจะติดต่อที่บ้านว่าให้ซื้อของไว้ให้น้อย
ครับ
อาจจะเข้าไปไปเอาแล้วก็มาเลยติดต่อไม่ได้แต่ระหว่างที่แกกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
ครับ
แล้วพี่ตั้มขับรถให้เนี่ยระหว่างนั้น ฝนฝนมันแรงมากจนแทบมองถนนไม่เห็นแกรู้แค่ว่ารถมันหลุดโค้งพี่
ครับ อืม
แล้วมันสไลด์ไปเร็วมากแล้วไปพุ่งชนกับต้นไม้
อืม
แล้วตัวของพี่ไก่เนี่ยทะลุกระจกออกไปกลิ้งลงเหวลงไปด้านล่างครับพี่
ครับ อืม
แต่ตัวพี่ตั้มเนี่ย เหมือนจะ น็อกคาต้นไม้อยู่กับรถเลย
ครับ
ลงไปไม่ได้แล้วไฟก็ลุกไหม้
อ๋อ
ตอนนั้น ตัวพี่ไก่บอกว่าเขาสลบไปเลย
ครับ
เขามารู้ตัวอีกทีคือไม่รู้ว่าผ่านไปกี่วันแล้วหรอก
อืม
น่าจะสักสองสามวันได้ เขารู้แค่ว่าตัวเองหิวแล้วหมดแรงมากและเหมือนมันเบลอครับพี่
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แต่เขาแค่รู้สึกว่า หลังจากที่เขาได้สติมาเนี่ยเหมือนว่ามีคนนึงอยู่กับเขาตลอดเวลา
ครับ
เหมือนภาพมันเบลอแต่ก็เหมือนมีคนอยู่ด้วยแล้วก็เดินไป เดินตามเข้าไปแล้วก็ไปเจอ ไปเจอแอ่งน้ำ ก็ไปกินน้ำตามที่เขาไปกิน
อืม อืม
เดินไปไปเจอเขากินกล้วยก็ไปนั่งกินกล้วยกับเขา ไปเจอเขากินหน่อไม้ก็ไปเอาหน่อไม้มาเผาไฟกินกับเขา
ครับ
เป็นอยู่งั้นจนเขาเริ่มมีแรงมีสติเหมือนได้รับสารอาหาร เขาคาดว่าน่าจะสามสี่วันได้ที่เขาเป็นอย่างนั้นหลังจากเขามีสติเขารู้แล้วว่าเขาอยู่คนเดียวครับพี่
อืม
แต่ เขาก็ยังมานั่งคิดว่าไอ้สองสามวันที่เขาแบบเบลอๆเหมือนลอยๆอ่ะ
อืม
มันมีคนอยู่ด้วย
ครับ
แล้วคนนั้นน่ะพาเดินไปหาของกินตลอดเลย แต่พอเหมือนได้สติมากลับไม่มีใครอยู่ด้วยครับพี่
อืม
จากนั้นเนี่ย เขาก็เอาชีวิตรอดคือหา หาอะไรกินแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเพื่อจะออกจากป่าได้
ครับ
จนกระทั่งว่าเห็นพี่แมนหรือ ตอนแรกเขาได้ยินเสียงคนก่อน
อืม
เขาได้ยินเสียงคนเหมือนพึมพำอะไรอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนแบบ หาทางออกไม่ได้
อืม
แล้วก็หาความช่วยเหลือเหมือนกันจากนั้นเขาก็พยายามตะโกนเพื่อจะให้ช่วย
ครับ
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพี่ตัวเองเหมือนกันครับจนกระทั่งมาเจอว่าเป็นพี่แมนที่เป็นพี่ชายตัวเอง
อืม
ทีนี้ตัดภาพไปที่พ่อของพี่ไก่ ที่บอกว่าเขาไม่ตกใจอะไรเลยเพราะว่าพ่อพี่ไก่เนี่ยวันนั้นน่ะ
ครับ
เขาพอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่ว่าชอบไปทำงานกับพี่ไก่
อืม
ก็คือเป็นพี่ตั้มนั่นเอง
อา
เขาก็เห็นลูกไม่กลับมาติดต่อไม่ได้ตีหนึ่งเขาก็เลยไปที่บ้านของพี่ตั้ม
ครับ
พอไปถึงปุ๊บพ่อแม่ของพี่ตั้มก็บอกว่าลูกเขายังไม่กลับมาเหมือนกัน
อืม
อ่าหลังจากนั้นผ่านมาสี่ห้าวันน่ะพี่ เขาก็ไม่ได้เอะใจเรื่องพี่ตั้มหายไปกับพี่ไก่
อืม
เขาคิดแค่ว่าพี่ตั้มหายตัวไปก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าพี่ตั้ม อ่าเป็นคนหาย
ครับ
หายออกจากบ้านไปหาตัวไม่เจอแค่นั้น
ครับ
แล้วคนในหมู่บ้านก็พากันตามหาพี่ตั้มหายังไงก็ไม่เจอแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าพี่ตั้มจะ มาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่
อื มอืม
แทนพี่ไก่ตรงนี้
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่
อ๋อก็คือศพเอาไปทีแรกเนี่ย เอาไปผิด
เอาไปผิดครับพี่
อีกคนหนึ่งที่ไปด้วยที่ไม่มีใครรู้เลย มารู้เอาตอนหลังว่า
ใช่ครับ
อ๋อ พี่ไก่เนี่ยเอาเพื่อนคนนี้ไปด้วยเนี่ย เหมือนเขามาบอกว่าที่เอาไปอ่ะผิดนะ
ใช่ครับพี่
คือเขาเนี่ยยัง คือเขาอะร่างอยู่นี่ แต่เขาพยายามจะมาสื่อสารให้คนไปช่วยเพื่อนเขา ที่ตกลงไปข้างล่าง
ใช่ครับ
ก็คือพี่ไก่
น่าจะประมาณนั้นครับ
โหคือ ถ้าไม่มีคนลงไปช่วยนี่คือ โห คือขาเน่าแล้วอะ
ใช่ครับพี่แล้วก็คือแก
ถูกป่ะ เออ
อ่าพี่บาสแกบอกนะฮะว่าตอนนั้นที่พี่ไก่กลับมาบ้านอ่ะ
อืม อืม
แผลที่มันผ่านไปประมาณสัปดาห์มันกำลังจะขึ้นเกล็ดนะพี่กำลังจะแตกตะเก็ดแต่มันจะมีน้ำหนองน้ำเหลืองแล้วหน้าแกครึ่งหนึ่งอ่ะมันถลอกไปหมดเลยอ่ะ
อืม โอ้ อ่า อ่า ครับ
ฝั่งซ้ายอะครับ แล้วแขนแขนข้างซ้ายแกหักไปเลยต้องตัดทิ้งครับ
อืม อืม
ส่วนขาขาขวาก็กระเพก
อืม
เพราะว่าทุนเดิมก็ปวดอยู่แล้วคือสภาพดูไม่ได้เลย
ครับ เออ แล้วกู้ภัยก็ไปเอาโทรศัพท์ของพี่ไก่มา เอามาโทรอ่ะถูกป่ะ
ครับก็คือ
แล้วเป็นโทรศัพท์พี่ไก่ก็ต้องโทรหาญาติของพี่ไก่อยู่แล้ว
โทรศัพท์ ใช่ครับพี่
อืม
เพราะตอนนั้นนะพี่ตั้มก็ไม่มีมือถือเหมือนกันครับพี่
โอ้โห
ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่ยืนยันว่าเป็นพี่ตั้มได้เลย
เฮ้ย คือด้วยความที่เป็นญาติอะ
ใช่ครับ
รู้อยู่แล้วว่า ญาติของตัวเองคนนี้ขับรถไปคนเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องตะขิดตะขวงใจว่าศพที่ถูกไฟคลอกตรงนั้นน่ะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากญาติตัวเอง
ครับ ใช่ครับพี่
แต่ที่ไหนได้คือเขาพาเพื่อนไปด้วยโดยที่ไม่มีใครรู้
ครับ แล้วเขาก็เหมือนพยายามมาบอกเองด้วยว่า
โอ้ อืม
ไม่ใช่นะ อันเนี้ยคือศพเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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  โอ้ยนี่มันมันหักมุมเลย เออคือตกใจคือแบบ เจอเจอคนที่ตายไปแล้วอะแล้วตัวเองสลบ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเจอคนที่ตายไปแล้วดีไม่สลบลงไปอีกรอบหนึ่ง
ครับพี่ ก็ นั่นแหละครับพี่
<laughs> เออ พี่แมนเราดีไม่สลบไปอีกรอบหนึ่ง
แล้ว แล้วคนนี้นะ พ
อืมี่
แมนนะ แกแบบโอ้โฮ
อืม
แกเชื่อทุกอย่างด้วยพี่แล้วขี้กลัวแต่ก็เชื่อนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ชอบเวลามีอะไรเกี่ยวกับแบบคุณไสยแบบน่ากลัว
อืม
ๆ ก็ชอบเข้าไปยุ่งกับมัน
อ่า
อืม
เป็นไปได้ไหมครับคนที่พี่ไก่เขาบอกว่าเบลอๆเห็นแบบเดินไปไหนมาไหนพาไปนู่นไปนี่เนี่ยคือพี่ตั้มนี่แหละ
ผมว่าน่าจะเป็นพี่ตั้มเพื่อนเขานี่แหละที่มาคอยพาไปหาของกินไปหาแบบให้มีชีวิตรอดอะครับพี่
อืมอืมอืม อืม อืมเพราะไม่งั้นคือ โหมันก็ต้อง
ผม โอ้
ตายอยู่ข้างล่างอ่ะ
ถ้าพูดตรง ๆ ถ้าไม่เห็นพี่ตั้มตั้งแต่วันที่ฟื้นน่ะ
อืม
ผมว่าอาจจะไม่รอดด้วยซ้ำพี่
ใช่อ่ะสิ เออนะฮะอันนี้คือเรื่องของ อ่าคนรู้จักกันมาเล่าให้ฟัง
ครับผม ครับ
นะครับพามาเจอขอบคุณมากคุณนิฟ
ครับผม
ที่ว่างเว้นไปนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
งานเยอะนิดหนึ่งครับพี่
งานเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่สะดวกเลย
ครับผม
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวนอนได้อีกต่อเลยเนี่ย
อา ครับผมได้นิดหน่อย
ตื่นเช้าทำงานต่อแต่ ดูเรื่องเวลาด้วยนะเพราะผมคิดว่าฝนเช้าเช้าฝนน่าจะตกรถน่าจะติด ที่นู่นติดไหมเนี่ย เช้าเช้าอ่ะ
ๆก็แปด ช่วง แปดโมงถึง เก้าโมงครับ หกโมงก็เริ่มมาแล้วครับ
ก็ก็กรุงเทพดีๆนี่แหละ
เวลาเดียวกันครับพี่
เออ
บ่ายสาม ก็เริ่มเข้าแล้วครับ
เออ กรุงเทพสอง
กรุงเทพ สองครับ
<laughs> กรุงเทพสองโอเค
ขยับทีนี่กว่าจะได้
เข้าใจได้แล้วว่าเมืองเมืองเขาใหญ่อ่ะ แล้วรถก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
นะครับได้คุณนิฟยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณนิฟนะ
ครับ เช่นกันครับพี่แจ็ค
ขอบคุณมากๆคุณนิฟ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus